โอ้ยหนึ่งร้อยบาท <laughs> เจอปลาข้อง เขามาขาย หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อย หลายเติบอยู่เด้เนาะ เอ้ย <laughs> คนยโสเฮ็ดปลา ขอดเอาเกล็ดออกก่อนแล้วค่อยพาขี่เนาะ เออ หนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทที่เขาขาย โอ้ยหาเองว่าเป็นเด้อจังพี่ เต๊ะเต้น้องทำไรนั้น หืม เอ้ยไม่ได้ออกกล้องนานแล้วนะน้องนะ สงสัยไม่อะไรหวะ อะไรหวะอะไรหวะตึ๊ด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 เออคิดถึงคิดถึง คิดถึงไหม โอ้คำรามจังเลย อืม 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 อืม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  อืม ไปอีกแล้วมั้ง ไป เข้าไปเลยครับเข้าที่เข้าที่ไปเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านโน่นโน่นโน่น ลงไปลงไปลงไป ไม่ต้องมองไม่ต้องหันมามองอะไรไป อืม ลงไปเร็วโน่นโน่น เอ๊อะไรวะสงสัยจัง <laughs> สงสัยจังสงสัยจัง ไม่ได้เล่นกันนานเนาะอืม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  อืมดีใจดีใจดีใจ แตะแตะแตะเอาเร็วเร็วเร็วนี่กิน อ่ะแตะแตะแตะฮับเร็ว ฮับ ฮับ ฮับเร็ว ฮับ อืม เข้าไปเร็วเดี๋ยวรถชนรถเหยียบเอา ไม่ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วไปกลับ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 เข้านู่นเข้าไปเร็ว ไปกลับเข้าไปลงไปลงไป ลงไปครับนะลงไปครับ ลงไปลงไปเออเข้าที่ไปเข้าที่ไป นั่นแหละที่อยู่ตัวเองอยู่ตรงนู้น อ่าไปไม่หันหลังเลยนะทีนี้นะหันหลังมามองบ้างนะ อืมดูเด็ดเข้าที่ไปแล้ว บ๊ายบายครับ จะตามเข้าไปเหรอไม่ต้อง <laughs> ปิดแล้วปิดแล้ว เอามา เอาเร็ว <laughs> บ้านนี้มีแต่หมามีแต่แมวมีแต่สัตว์ เบิ่งต้นมักน้อยนาเบิ่งต้นมักเขียบพี่น้องเอ้ยดีใจหลายมีต้นมักเขียบกิน เด้อ นั่นนั่นนั่น ไหนวะ ไหนว่าลูกมัน <laughs> เฮ้ ดีใจดีใจ เก็บปักเอิก เก็บปักเอิกไปตำมักหุ่งวะ อันนี้นี่นี่เห็นไหมนี่กินไหม นี่นี่นี่ อยู่นี่กินปลาร้า หม่ำเด้อพี่น้อง <laughs> อีนี่ตำบักฮง มืดจักหน่อย เด็ดเช็ดเช็ดเช็ด ตำซัวตำซัว วันนี้วันหยุด อืมกินซ้ำนี่แล้วนี่ผู้ยัง กินแบบน้อยๆอย่ากินเยอะ ซ้ำนี่ก็พ่อน้ำลายแตกแล้ว ไม่ต้องกินหลาย อาย น้ำลายไหล บ่ต้องเอาอลังการนะเอาเป็นเอาเอาแสบกับพ่อ โอ้ย อันนี้ก็เห็นสวรรค์มิงมิงแล้ว แสบหลาย <laughs> มะเขือมะเขือพวงข้างบ้านข้างเฮือน ปลากะเมื่อวานซื้อเขาร้อยหนึ่ง